สวัสดีนะคะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง FC ทุกคนทุกท่านนะคะ เรามาดูสองสาวของเรานะคะ หลังที่ทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ ดูแต่ละสาวสาวเขาทำยังไงกันนะคะ ดูสาวๆแต่ละคนแต่ละเชือกทำยังไงอยู่แบบไหนนะคะ เรามาดูนะคะ อิ่มแล้วนะคะ สองสาวของเราอิ่มกันทุกเชือกแล้วนะคะ หลังจากที่คุณแม่ให้อาหารเต็มที่แล้ว หยุดการให้อาหารนะคะ ดูสองสาวของเรานะคะ แต่ละเชือก คุณแม่ซูมดูใกล้ๆนะคะ นาตยา นาตยายืนหลับนะคะ กอดห่วงยืนหลับนะคะ คุณแม่กองยางรถไว้นาตยาก็กระจายหมดเลย แม่วาสนานะคะ ยืนหลับนาตยายืนหลับนะคะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วง่วงนอนค่ะ บรรยากาศเงียบมากเลยนะคะ ก็อยู่กันเช่นเคยกับสองสาวของเรานะคะ แม่ก็อยู่กับสองสาวของเราเช่นเคยนะคะ วันนี้วันพุธ สองเราของเราทานอิ่มแล้วนะคะ คุณแม่ก็ได้เก็บกวาด ทำความสะอาดออกให้นะคะ แล้วก็รออีกรอบนะคะ สักพักนะคะ สักพักค่อยจะให้สาวๆของเราทานอีก แม่วาสนานะคะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว นาตยาของเรานะคะ นาตยาของพ่อพ่อแม่แม่นะคะ <laughs> ยืนทำอะไรอย่างนั้นนะลูก ง่วงนอน โอ้ยไม่เล่นหรอก ไม่ต้องชี้ไปให้แม่เล่นหรอก ไม่เล่น ไม่เล่น อยากให้คุณแม่เล่นยางด้วยนะคะ แล้วกระจายอะไรเยอะแยะเลยลูก กระจายอะไร กระจายออกมาก็เล่นตัวเดียวก่อน เดี๋ยวนาตยาของเรานะคะ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ยางอ่ะ สวัสดีค่ะสวยๆก่อนเร็ว เอาห่วงออกแล้วมาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว คนสวยเร็ว ไหน สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ก่อนเร็ว เสียงหวานด้วยนะลูก นะ เอาสวัสดีค่ะสวยๆ นาตยา จ้า เสียงหวาน เสียงหวานนะลูก เสียงหวานเร็ว จ้า ไหนอ่ะ ไม่คุกเข่าลงล่ะลูก เอายางรถออกก่อน เร็วๆ เร็วๆ พ่อพ่อแม่แม่รอดูอยู่นะคะ รอดูสาวสวยของแม่อยู่นะ ไหนอ้อนพ่อพ่อแม่แม่ยังไง ไหนอ้อนยังไงลูก ไหนสวัสดีค่ะสวย สวยๆลูกเร็วๆ หลับอิ่มมากนะคะ อิ่มมาก <laughs> คุณแม่ก็ได้โยนหญ้าโยนสับปะรดนะคะ โยนอ้อย โยนลูกสับปะรดที่เหลือนะคะ ให้ รู้สึกว่าจะอิ่มแล้ว ไหนอ้อนยังไงล่ะลูกอ้อนยังไงอ้อนยังไงไหนสวัสดีค่ะสวยๆสวยยังไงอะลูกสวยยังไงไหนสวยๆอ่ะค่ะเอายางออกก่อนเอายางออกก่อนสวัสดีค่ะสวยๆลูกไหนคุกเข่าลงสวยๆไหนคุณแม่ ทำให้คุณแม่คุณพ่อพี่ๆน้องๆ FC ดูหน่อยเร็ว ไหนนาตยาทำได้ไหมนาตยาทำได้ไหมลูกทำได้ไหมคะ เก่งค่ะนาตยาของแม่เก่งมากเลยเก่งจังเลย ได้ยินเสียงฮอนะคะฟังเสียงฮอกันนะคะ <laughs> บรรยากาศร่มรื่นมาก เย็นสบายมากเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะสองสาวกับน้องหมาน้องแมวนะคะคุณแม่ <laughs> น้องกวางก็ไปโรงเรียนปกตินะคะกับพี่นะคะกับน้อง คุณพ่อก็ไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ ไม่ให้แม่ไปเล่นหรอกอยากให้แม่เล่นนะคะบอกชี้บอกแม่ให้ไม่เล่นนะคะ ไม่เล่นหรอก เล่นเวลาเล่นมาหนูก็ไม่เก็บช่วยแม่ ต้องให้พ่อมาบอกไม่ต้องมาอมมือเหมือนเด็กเลยดูนะคะนาตยา ทำเหมือนเด็กมากเลยนะคะ ตอนเด็กน่ารักมากเลยนะคะนาตยาน่ารักมาก <laughs> ขี้อ้อนนาตยาเป็นช้างที่ขี้อ้อนมากเลยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เก็บมาเก็บมาเก็บตัวเล็กมาก่อนลูกเก็บตัวเล็กมาไหนตัวเล็กอ่ะเก็บมาเร็วเก็บมา เก็บมาไหนเก็บมาเก็บมาเร็ว ไหนมาเอามาให้แม่มาแม่ขอ จะให้แม่เล่นด้วยนะคะจะให้คุณแม่เล่นด้วย ปกติจะไม่ให้นะคะ <laughs> ปกติจะหวงนะคะอยากให้แม่เล่นนะคะ ไหนเก็บมาอีกไหนเก็บมาให้คุณแม่หน่อยไหนตัวไหนเก็บมา ไหนตัวไหนไม่เล่นแล้วเก็บมามาแม่จะเอาไปเก็บเร็วๆเร็วๆคนเก่งไหนตัวนี้เก็บไหมเล่นไหมนี่ เก็บไหมเก็บมาเก็บมา จะเล่นเหรอตัวนี้จะเล่นเหรอ ดูสายตานะคะสายตา จ้าจ้าไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วแม่ไม่เล่นแล้ว เก็บมาวะ เก็บมาเร็ว เก็บมาเก็บมาให้แม่เร็ว มามาเก็บมา มามาแม่ขอเร็วๆแม่ขอมา มาแม่ขอมาเก็บเร็วๆ ไหนแม่ขอได้ไหม มาเร็วๆเร็วๆมา มาเอามา ดูเล่นนะคะอย่าให้แม่แย่งนะคะ ได้อ๋อถ้างั้นไม่เอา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  มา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  นี่นะคะอยากให้คุณแม่แย่งนะคะ <laughs> ความสุขเล็กๆนะคะของนาตยานะคะ ถ่ายทอดความสุขของช้างของเราให้คุณพ่อคุณแม่พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้อง FC ได้ชมกันนะคะ <laughs> แม่วาสนาของเราก็อิ่มแล้ว แม่มาทำไมนี่แม่เดินมาทำไม แม่ได้ยินเสียงฮอนะคะ คุณแม่ได้ยินเสียงฮอ ฮอวิ่งอยู่ข้างบนนะคะ คุณแม่เราก็อ้วนมากตุ้ยนุ้ยมากเลยนะคะ อยากจะลดหุ่นให้แล้ว <laughs> กินกันเยอะมากเลย ต้องให้อาหารเป็นเวลานะคะถ้าโยนให้ตลอดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวสองสาวของเราอ้วนเกินไปนะคะน้ำหนักเยอะเกินไปอาจจะลงขาได้นะคะ ไหนไหนเอามาให้แม่สิอยากให้แม่เล่นเอาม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 า มาเร็วๆแม่ขอ ไหนแม่ขอมาแม่ขอแม่ขอมา มาเร็วๆเก็บมา เก็บมา ไม่จุ๊บหรอกไม่จุ๊บแม่หรอก จุ๊บจุ๊บพ่อพ่อแม่แม่เลยจุ๊บจุ๊บพ่อพ่อแม่แม่เลยจุ๊บจุ๊บรักไหมนาตยารักแม่ไหมคะ ไหนนาตยารักแม่ไหม รักรักมากไหม นาตยารักแม่มากไหม ยิ้มนะคะยิ้มเวลาถามถ้าถามเขาทีไรเขาจะยิ้มนะคะนาตยายิ้ม เดี๋ยวนาตยายิ้มนะคะ <laughs> รักแม่มากไหม มากมากขนาดไหน อายไม่ต้องมาอายหรอก อายนะคะอายอาย <laughs> รักมากไหม มาก มากขนาดไหน มากมากไหนไหนหวัดดีค่ะสวยหน่อยไม่ทำ <laughs> ยิ้มนะคะนาตยายิ้ม <laughs> เรารับรู้ถึงความรักที่เขามีให้ได้นะคะ แม่วาสนา <laughs> ก็อยู่กับเขาแบบนี้นะคะ มันก็เป็นความสุขถึงแม้เราจะไม่ได้มีงานทำ <laughs> ช่วงนี้เนาะก็รอไปก่อนนะคะ ก็จะเล่นกับเขาอยู่แบบนี้นะคะ ถามกันไหนยางรถใครเอ่ยยางรถใครเอ่ยสวยจังเลย ยางรถใครไหนยางรถ ไหนยางรถ ไหนของนาตยามีตัวไหนบ้างนี่เหรอ ไหน ไหนมีกี่ตัว ไหนของนาตยามีกี่ตัว ตัวนี้ด้วย แม่นั่งได้ไหมแม่นั่งได้ไหม ได้ให้แม่นั่งด้วยเนาะให้แม่นั่งนะ แม่นั่งนะ จ้าแม่วาสนาไปทำอะไร แม่วาสนามานี่เร็ว มานี่เร็วดูเขาจะหอมแม่นะคะ <laughs> ก็เป็นความรักความผูกพันนะคะ ระหว่างคนกับช้างนะคะ แต่ก่อนก็ส่วนมากก็เป็นคุณพ่อดูแลคุณแม่ก็นานๆทีนะคะ จะเล่นกับสองสาว เฮ้ยเสียงฮอมา เอาไปเล่นอีกทำไม พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว เสียงฮอมาอีกแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ ระหว่างความรักความผูกพันระหว่างนาตยากับ คุณแม่นะคะ แม่วาสนานะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ฝากสองสาวของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของครอบครัวเราด้วยนะคะนาตยาบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายบ๊ายบายพ่อพ่อแม่แม่หน่อยลูก สวัสดีค่ะบ๊ายบายยังไงบ๊ายบายยังไงลูกบ๊ายบายใส่หัวด้วยลูกใส่หัวด้วย ใส่หัวด้วยเร็วใส่หัวด้วยเร็ว ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ